ตัวไหนกินเก่งก็ยังโตเร็ว ตัวไหนกินไม่ทันก็ยังตัวเล็กเหมือนเดิม
เราอะไรมาถ่วงให้ กิ่งต้นจิกมันโน้มลงมาตรง บ่ออีกดีไหม อากาศดีมากๆ ต้นไทรตัดแล้ว ต้นจันผาต้นนั้นน่ะ ตัดได้เหรอเอาไปทิ้งไหน ต้นจันผา ต้นไหนต้นแรกที่พ่อกับแม่เอามาปลูกแต่ว่าคิดไปคิดมารากมัน ทำลายรั้วนะก็เลย ต้นนี้ยังไม่ตัด แต่ว่าเดี๋ยวก็คงต้องตัดแต่เสียดายต้นนี้มันเลื้อยขึ้นมา ต้นที่อยู่ตรงนี้ตัดแล้ว อันนี้คือพวงคราม พวงครามนานาตัดไว้แล้ว กำลังแตก คานมันไปหมดแล้วอะ ซุ้มมันอะ มีข้างบนมีคานเดียวเอง ต้นนี้ออกจากกระถางนี้จะเอาไปไหนนี่เลยเปลี่ยนจากกระถางใหญ่เหรอ ต้นอะไรนะ จะเป็น ข้าหลวง ล่ะ ไม้ด่างเราก็มีนะ เอาชวนชมต้นนี้ไม่โตสักทีเลยเพราะว่ามันอยู่ในกระถางแต่ว่า โคนมันสวยดีนะ มีต้นพริกด้วย ต้นพริกมีเม็ดด้วย มะนาว ทำไมต้องมะนาวมาปลูกหน้าบ้านตอนเราซื้อบ้านเขาไม่ตัดถนนหน้าบ้านเรานะแต่พอเราซื้อบ้านได้สัก2 ปีได้ไหม แล้วเขาก็ตัดถนนตรงนี้เลย โป๊ะเชะพอดี สามแพร่งก็ไม่เท่าไหร่เพราะเราไม่ถือใจนี่มันมีโอกาส รากมันอะ มันจะพ้นกำแพงตรงที่เรากั้นตรง หัวน้ำตกนี้ไว้ไหม เราก็ค่อยมาดูมาตัดเรื่อยๆเอาก็ได้ อย่างน้อยคงไม่มีอะไรยาวนานไปกว่าช่วงโควิดหรอกมั้งเนาะ สิ่งที่ไม่เหลือคือกล้วยไม้ ไม่เคยรอด ต้นนี้คือชวนชมพวกนี้ตอนที่ไปนะก็คือต้นเล็กๆสูงแค่ นิ้ว2 นิ้วเพราะว่ามันเกิดจากเมล็ดมันก็มาใส่กระถางไว้1 ปีผ่านไป ไม่ใช่ต้นใหญ่ๆที่อยู่ตรงนู้นนะต้นเล็กๆพวกนี้ ส่วนบ่อปลาคาร์ฟก็คือไม่ได้ล้างบ่อ1 ปี แต่มันยังใสมาก ลืมถ่ายให้ดู before แสดงว่าช่างทำดีเหรอ ช่างฝีมือดีเหรอ1 ปี โอ้ ขี้ปลา ปุ๋ยอย่างดีอย่าไปใส่ต้นนั้นเยอะ เดี๋ยวปุ๋ยมันเกินปริมาณมันเค็มเดี๋ยวมันตาย จากนั้นกระถางไม่ดูอ่ะ แต่มันโตมากเลยปีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวจะมีรูปตอนที่ปีที่แล้วเรากลับบ้านแล้ว เราถ่ายรูปไว้ โอ้มันสูงมาก แล้วรากมันดันกระถางแตกออกได้เหรอ โคตรน่ากลัวอยู่นะ
หินอะไรนะ หินอะไรนะ หินฟองน้ำ แล้วก็ filter mat แค่2อย่างใช่ไหม เราอยู่ได้เป็นปีเลยนะบ่อเราเนี่ย แต่ว่าเราจะมีบ่อกรอง4บ่อ น้ำตกของเรา